แฉแต่เช้า ที่คลื่นฮิตอย่าง เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม ซึ่งขณะออกอากาศน้องๆทั้ง สิบสาม คนก็โดนทั้งจิกทั้งกัดจาก สอง ดีเจเจ้าเก่ากริดและมดดำแบบไม่ยั้งทีเดียวครับ
ส่งขาไปนะฮะ หายใจเข้าออกเป็นตูนตลอดนะฮะ ตูนนะตูน แกตูนมาไหมตูนมาไหม รำคาญรำคาญมันมาก
หน้าไมค์ใส่ไม่ยั้งแต่พอหลังไมค์ปุ๊บดีเจคู่นี้ก็กลับชื่นชมน้องๆแบบไม่ขาดปากโดยเฉพาะตีกฤษครับที่เป็นแฟน AF ตัวยงเลยทีเดียว
มันเป็นอย่างนี้ตัวตนจริงๆมันเป็นอย่างนี้ ก็ติดตามอยู่พอสมควรเหมือนกัน
บ้ามากอ่ะเห็นน้องเขามาเอาเสื้อมาให้เขาเซ็นด้วยอ่ะทุเรศอ่ะ
มาให้เราก็เชียร์เขาอยู
อย่ามาบ้าที่จริงก็บ้าดาราน่ะแหละ
่ ชอบชอบบ้าดาราบ้าดารา
ใครจะว่า AF หนึ่ง AF สอง ดีกว่า AF สาม มันรู้สึกว่าเออคนเรามันจะต้องมีโอกาสพัฒนา
ผมไม่อยากไปเปรียบเทียบเลยคือมันเป็นรุ่นๆนะฮะเราเราเราอย่าไปแบบไปเปรียบเทียบมันไม่ดีครับครับ
อย่าไปเปรียบเทียบ อืม ก็เรียกว่าน้องเขาก็เออกล้าพูดกล้าทำมากขึ้นนะครับเราก็รู้สึกเออ
ครับ
happy ดีที่แบบมาสัมภาษณ์เขาแล้วก็ดูเหมือนเขาให้เกียรติรายการเรามาเป็นที่แรกเลยใช่ไหมฮะก็รู้สึก
ครับ อืม
happy ดีแล้วก็เห็นการพัฒนาการของน้องเขาสิ่งหนึ่งที่เห็นคือความมุ่งมั่นที่จะเป็นแล้ววันนี้น้องเขาก้าวมาถึงขนาดนี้นะคุณ
ใช่นะครับผมรู้สึกว่าเอ่อ AF สาม นี่เป็นเป็นเด็กที่แบบว่าเป็นเด็กยุคใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นความกล้าคิดกล้าทำที่คุณเราบอกนะครับ character หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคงจะพัฒนาแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงได้แน่นอนครับผู้ชายอ่ะเริ่มจากเนี่ยก่อนเลย
ถ้าทั้งคู่การันตีขนาดนี้รับรองว่าน้องๆอยู่ในวงการได้สบายแล้วล่ะครับแต่ภารกิจเยี่ยมคลื่นวิทยุของพวกเขายังไม่จบแค่นี้นะครับแล้วพวกเราจะเก็บภาพความประทับใจมาให้ชมกันอีกพรุ่งนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ
ครับผมมากค่ะ